ค่ะ เชิญเลยค่ะพี่ก๊อฟตลาดเด้งๆหรืออย่างไรหรือค่ะ
ก็เรายังคงมองว่าตลาดยังเป็นกรอบของการแกว่งตัวนะคะแล้วก็กรอบแกว่งก็จะอยู่ประมาณสัก 1,505 ถึงระดับประมาณ 1,535 จุดจะยังเป็นกรอบแกว่งตัวแบบประมาณนี้ไปก่อนนะแล้วก็ในเรื่องในกรอบของการแกว่งตัวยังคงมีปัจจัยที่ต้องติดตามคือปัจจัยทางด้านการเมืองนะคะ เพราะว่าในรอบของสัปดาห์หน้าวันที่ 22 สิงหาก็จะมีการโหวตนายกรัฐมนตรีเป็นรอบที่ 3 ซึ่งตอนนี้ก็พรรคเพื่อไทยก็เป็นแกนนำนะคะแล้วก็จะเป็นลักษณะของ ทางด้านของคุณเศรษฐาเนี่ยก็จะเป็นถูกโหวตเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอะค่ะซึ่งปัจจัยดังกล่าวยังคงต้องรออยู่นะคะทีนี้โดยกรอบแล้วเนี่ยหลังจากที่เราสิ้นสุดการประกาศผลประกอบการในช่วงวันที่ 15 ที่ผ่านมาเนี่ย ตัวของผลประกอบการเองก็เขาเรียกว่าลดลงทั้ง year on year และ Q on Q ซึ่งจริงๆแล้วเป็นไปตามที่ นักวิเคราะห์โดยภาพรวมคาดการณ์อยู่แล้วซึ่งตอนนี้ 865 บริษัทกำไรออกมาประมาณ 2.2 แสนล้านแล้วก็ติดลบ 38% year on year แล้วก็ 18% Q on Q นะคะซึ่งภายใต้ภาพเหล่านี้ก็คือหุ้นตอนที่เรายังคงรอเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองเนี่ยตลาดบ้านเราก็จะยังคงอยู่ที่เขาเรียกว่าหุ้นแต่ละตัวจะซึมซับเรื่องของผลประกอบการแล้วก็ความคาดหมายในไตรมาสต่อไปอะค่ะซึ่งโดยรวมของหุ้นแต่ละตัวที่ปรับตัวขึ้นเด่นๆในรอบสัปดาห์นี้ก็จะเป็นประมาณนี้อยู่ดังนั้นตลาดก็จะยังคงเป็นการแกว่งตัวไซด์เวย์แต่หุ้นจะพอเก็งกำไรในรายตัวได้บ้างค่ะ
ค่ะก็หุ้นที่เก็งกำไรรายตัวบ้างมีตัวไหนอย่างไรคะพี่ก๊อฟเชิญค่ะ
ก็คืออย่างนี้ก่อนแล้วกันนะเราเล่าให้ฟังก่อนก็คือว่าในช่วงของปลายสัปดาห์ที่แล้วเรามี
ค่ะ
recommend ให้กับทางด้านของลูกค้า IV Global ก็คือ KCE นะคะในวันศุกร์เนาะแล้วก็วันอังคารที่ผ่านมาเราก็ recommend ตัวของ HANA นะคะซึ่ง HANA เมื่อวานนี้ก็ปรับตัวขึ้นไปมากกว่า 13% นะ 13-14% KCE ก็ไปทางด้านบวกแล้วก็หุ้นที่เรา recommend อย่างหุ้นที่เป็นตัวกลางตัวเล็กอย่างเงี้ยค่ะก็มีปรับตัวขึ้นเด่นๆก็จะมีทางด้านของทีม Precision เนาะซึ่งก็เป็นหุ้นที่เราเลือกเป็น Stock Pick ในรอบสัปดาห์นี้นะคะรวมถึงเถ้าแก่น้อยแล้วก็อิชิตันด้วยซึ่งตัวเถ้าแก่น้อยเนี่ยกับอิชิตันเนี่ยเราเลือกมา2สัปดาห์ต่อคือสัปดาห์ก่อนหน้าแล้วก็สัปดาห์นี้ค่ะดังนั้นเนี่ยตอนนี้ตัวของเถ้าแก่น้อยกับอิชิตันก็ เรียกว่าก็ได้เป้าตามที่เหนือเป้าด้วยแหละที่คาดหมายไว้แล้วก็ตัวของตลาดเองก็ยังคงถูกเลือกเป็นรายการเก็งกำไรนะคะให้ภาพอย่างนี้ว่าแต่ละตัวที่มีการปรับตัวขึ้นมาเนี่ยเราเลือกจากอันนี้ค่ะอันที่หนึ่งก็คือว่าเลือกจากการคาดหมายว่าผลประกอบการไตรมาส2ที่ออกมาแล้วเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มว่าผลประกอบการอาจจะ เขาเรียกไม่ค่อยดีอ่อนแอแต่ว่าระดับราคาหุ้นถูกพักตัวลงมาจนกระทั่งถ้านักวิเคราะห์มีความคาดหมายไว้ว่าน่าจะฟื้นตัวหรือผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วก็น่าจะมีโอกาสของการฟื้นตัวกลับนะคะก็เลยเลือกหุ้นเหล่านี้เข้ามาเป็นกรอบเก็งกำไรไม่ว่าจะเป็นตัวของคาราบาวตัวของทางด้าน CPO ที่เราเลือกเป็น Stock Pick สัปดาห์นี้นะคะ JMart JMT แล้วก็ KBank อันนี้เป็นเซ็ตร้อยส่วน Sustainable Set เนี่ยเลือกเป็นชิตัน NSL Singer Team แล้วก็เถ้าแก่น้อยแต่เพียงแต่ว่าในรอบสัปดาห์นี้ตัว NSL กับ Singer ดูจะไม่ค่อยสะท้อน ในภาพที่เป็นทางด้านบวกสักเท่าไหร่ อันนี้ให้เห็นภาพที่เราเลือกมาก่อน ทีนี้ในลักษณะของวันนี้ที่เราเลือกเก็งกำไรเนี่ย เราก็มีการดึงหุ้นที่เราเลือกมาเป็นตัว Stock Pick ในรายสัปดาห์ก็มาเป็นตัวเก็งกำไรภาพรายวันด้วยอะค่ะ ตัวแรกก็จะเป็นตัวของคาราบาวนะคะ แต่ที่เล่าให้ฟังก็เพราะว่าเราเลือกคาราบาวมาตั้งแต่ศุกร์ที่แล้วเนาะ ดังนั้นเนี่ยในตัวของคาราบาวเนี่ยเราก็เลยมองว่าเป็นกรอบของการที่อาจจะมีเน้นเก็งกำไรระยะสั้นต่อได้อะค่ะ ซึ่งเราก็มองว่าเป็นกรอบก็อยู่ประมาณสัก 74.5 ถึงประมาณ 78 แล้วก็ 79 บาท แล้วก็ถ้าปิดต่ำกว่า 74 ก็ stop เก็งกำไรไปนะคะ โดยตัวคาราบาวเช้านี้ก็ปรับตัวขึ้นมาอยู่ที่ 77.50 บาท ก็ตอนนี้ก็อาจจะมีกรอบแนวต้านอยู่ใกล้ประมาณ 78 นะคะ แล้วก็อีกกรอบนึงก็คือประมาณ 79 อาจจะติดกรอบใกล้ 80 บาทก่อนนะคะ แต่ว่าเป็นหุ้นที่มองว่ามีแนวโน้มที่จะ rebound กลับ แต่ว่าเขาจะมี XD ด้วยนะคะ วันที่ 24 สิงหา ซึ่งเวลาเรามองกรอบของการเก็งกำไรเนี่ย เราอาจจะเล่นแค่เก็งกำไรเป็นภาพไม่เกิน 3-5 วันนะคะ ก็อาจจะไม่ได้มองว่าจะต้องเป็นการรับ XD นะ อันนี้คนละมุมกันสำหรับคนที่จะรับ dividend นะคะ พูดเผื่อไว้ก่อนนะ ส่วนตัวที่ 2 ก็จะเป็นตัวของที่ recommend วันนี้ก็จะเป็นตัวของ CPN นะคะ ตัว CPN เนี่ยเราก็จะมีตัว CPN เองเนี่ยเรามองว่าเป็นหุ้นที่เมื่อวานนี้ตลาดอ่อนๆนะคะ แต่ว่าหุ้นที่เกี่ยวข้องกับพวกห้างสรรพสินค้า มีการขยับปรับตัวขึ้นมาอย่างเช่น MBK มี CPN แล้วก็มีตัวของ CRC นะคะ แต่เลือกมาที่ตัว CPN เพราะว่ามันยืนกรอบเหนือ 66 บาทขึ้นมาได้ ก็คาดหวังว่าจะเป็นกรอบแกว่งประมาณสัก 67 ถึงประมาณสัก 69 บาทนะคะ แล้วก็มีถ้ายืน 69 บาทได้ก็จะขยับไปที่ระดับประมาณ 70 บาท เช้านี้ก็ไป high ที่ 69 แล้วก็เริ่มหย่อนตัวมานะคะ ดังนั้นโดยกรอบก็จะอยู่ประมาณนี้ 67 ถึง 69 แต่ว่าถ้าปิดต่ำกว่า 66 ก็ stop เก็งกำไรไป ส่วนตัวต่อไปนะคะ ก็จะเป็นตัวของเถ้าแก่น้อย ตัวนี้ก็เลือกเป็น stock pick มา2 week แล้ว แล้วก็ถ้าใครตามพี่ก๊อฟมา โดยส่วนใหญ่พี่ก๊อฟก็จะวนๆเนี่ย เถ้าแก่น้อย อีชิตัน เรามีคามาด มีหวา WHA มีอมตะปีนี้ที่เคยเล่าให้ฟังอะว่ามันเป็นหุ้นที่เขาเรียกว่าอะไรอะมันเป็นทางด้านบวกอะค่ะ เทรนด์ของมันนะเนาะ ดังนั้นตัวของเถ้าแก่น้อยตอนนี้ เราเลือกมาเป็น stock pick 2 สัปดาห์แล้ว แล้วใน 2 สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่แล้วให้ return ถึง 10% น่ะ 10.6 และสัปดาห์นี้ให้ return ไปถึง 7.38 ดังนั้นที่เล่าให้ฟังเนี่ยคือเล่าให้ฟังว่ามันยังไต่ระดับไปทางด้านบวก แต่ว่าถ้าหลุดกรอบ 12.5 ต้อง stop เก็งกำไรแล้วกันนะคะ กรอบแกว่งก็จะอยู่ประมาณสัก 12.7 ถึงระดับประมาณ 13.6 เมื่อเช้านี้ไปที่ตอนนี้ high อยู่ที่ 13.2 มี 13.2 13.5 แล้วก็ 13.6 เป็นแนวต้านนะคะ ดังนั้นก็มี 3 ตัวนี้เอาตัวแถมอีกตัวนึงคือนำยงเทอร์มินอลนะคะ ตัว NYT NYT ตอนนี้
<laughs>
ก็คือเป็นหุ้นตัวเล็กอะในกลุ่มของ Sustainable Set ของดัชนี SSET อะค่ะ ทีนี้ ที่เลือกมาเป็นเพราะว่าเมื่อวานนี้ตลาดดูอ่อนนะคะ แต่ว่าหุ้นตัวนี้พยายามที่จะยืนเหนือกรอบ 4 บาท แล้วก็มีปริมาณการซื้อขายที่เริ่มกลับเข้ามาด้วยอะค่ะ ก็เลยคาดหวังว่าอาจจะเป็นกรอบของการเก็งกำไรระยะสั้นตัวนี้ไม่ได้ถูกเลือกเป็น Stock Pick ในรอบของสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ แล้วก็เพิ่งจะมาแนะนำเก็งกำไรระยะสั้นวันนี้ แต่ว่าเอาจุด stop เก็งกำไรไว้คือถ้าต่ำกว่า 3 จุด คือเมื่อเช้านี้ที่เราเลือกอะหุ้นมันอยู่ที่ 3.98 ถ้าระดับราคาต่ำกว่า 3.86 ก็ stop เก็งกำไรไปนะคะ ก็กรอบตอนนี้ถ้ามันยืนเหนือกรอบ 4 บาทได้ มันจะมีโอกาสต่อการเข้าขยับเข้าไปหาที่ประมาณ 4.1 แล้วก็ 4.2 นะคะ เอาเป็นว่าโซนเป็นไปในเชิงของการที่มีแนวโน้ม rebound แต่ว่าถ้าต่ำกว่า 3.86 ก็ stop เก็งกำไรไปค่ะ
พี่ก๊อฟเลือกเหมือนกับคุณกระจังเมื่อสักครู่เลยนะใจเราตรงกันเลยนะ
แล้วมีตัวไหนบ้าง
กับทางด้านกรุงศรี NYT ค่ะพี่ก๊อฟ
อ๋อเหรอ โอเคค่ะ <laughs> ใจตรงกัน
<laughs> แต่เถ้าแก่น้อยรู้สึกคุณกระจังแกให้ขายทำกำไรไปแล้วนะฮะ
อ๋อได้ คือจริงๆแล้วอย่างเถ้าแก่น้อยที่พี่ก๊อฟเล่าให้ฟังนะคะ
ค่ะค่ะ
พี่ก๊อฟก็ เล่าแบบคืออยากให้เห็นภาพว่าเราเลือกมา2 week แล้วอะในรอบของ
ค่ะ
Stock Pick อะค่ะ ที่เมื่อกี้เล่าอะค่ะว่า Stock Pick สัปดาห์ที่แล้วเถ้าแก่น้อยเนี่ยก็ให้ return ไป 10.6 และสัปดาห์นี้ก็เลือกเป็นสัปดาห์ที่2ก็ให้ return อีก 7.38 แต่เพียงแต่ว่าเลือกมาในวันนี้เป็นเพราะว่าตัวของเถ้าแก่น้อยเองเนี่ยเมื่อวานนี้ปิด high ที่ 13 บาท แล้วก็เป็นการปิด high ในรอบตั้งแต่ปี 2020 จนกระทั่งถึงปี 2022 อ่ะ 2 ปีอะค่ะ แล้วก็ตัวของเถ้าแก่น้อยเนี่ยมันมีโทนเริ่มผลประกอบการไตรมาส 3 ที่คาดว่าจะยังคงเติบโตต่อนะคะ เพียงแต่ว่าหุ้นที่ปรับตัวขึ้นมา 2 วีคมากกว่า 17% เนี่ยก็เผื่อทางไว้นิดนึงว่าถ้าขยับขึ้นไปเนี่ยมันก็จะมีกรอบของการที่ถูกขายทำกำไรที่ 13.2 13.3 เอ้ยขอโทษ 13.2 13.5 แล้วก็ 13.6 คือมันยังพอได้อะนะแต่ว่าก็เผื่อทางไว้ว่าถ้ามันหลุดกรอบ 12.5 ก็ stop เก็งกำไรไปนะคะ
ได้ค่ะ มีคำถามหุ้นนะฮะนิดหนึ่งนะฮะพี่ก๊อฟในฝั่งนักลงทุนนะฮะสัก สองสามคำถามนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตดูในส่วนของทางด้าน YouTube นิดหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ฝั่ง YouTube มีคำถามอะไรเพราะเราถ่ายทอดไปพร้อมๆกันฝั่ง YouTube ก็เข้ามา พอสมควรนะฮะ900กว่าท่าน
ค่ะ
ส่วน Facebook 700กว่าท่าน800ท่าน
ค่ะ
ฝั่ง YouTube ฝากคำถาม หุ้น EA ค่ะสามารถที่จะซื้อตอนนี้ได้หรือเปล่าคะ
EA นะคะ คือหุ้น
ค่ะ
EA กับหุ้นโรงไฟฟ้าหลายๆตัวเนี่ยต้องบอกว่าเป็นหุ้นที่คือถ้าภาพใหญ่ๆแล้วเนี่ยมันเป็นภาพที่เป็นพักตัวเป็น downtrend เพราะว่าในช่วงหลายปีก่อนนะหุ้นโรงไฟฟ้า มันเป็นหุ้นที่เป็น uptrend มาโดยตลอดนะคะ ทีนี้พอในลักษณะของตัว EA เนี่ยมันเปลี่ยนภาพเป็น downtrend แล้วเนี่ยเราก็ต้องมีการซื้อขายแบบที่ต้องยอมรับว่ามันจะอ่อนแรงกว่าเซ็ตนะคะ ในระยะสั้นๆแล้ว EA ก็ถ้าถามว่าย่อตัวซื้อไหม ถ้าเป็นภาพระยะกลางเลยอะต้นทุนที่ระดับประมาณสัก 50 กว่าบาทตรงนี้มันก็เป็นต้นทุนที่ไม่ได้แพงนะคะ แต่ต้องไปอิงอยู่กับเรื่องของปัจจัยพื้นฐานในเรื่องของผลประกอบการด้วย แต่ว่าถ้าในภาพของการเก็งกำไรแบบที่จะเลือกซื้อแล้วจะเอาส่วนต่างราคาระยะสั้นน่ะยังไม่ค่อยน่าสนใจนะคะ แล้วก็ระดับราคาหุ้นเองเนี่ยตอนนี้ยังติดกรอบที่เวลามี rebound เนี่ยยังติดกรอบประมาณใกล้ 60 บาท หรืออาจจะยังไม่เกิน 62 บาทนะคะก็อยู่ประมาณนี้ทีนี้ไอ้ตัวของ downtrend ที่มันยังเกิดอยู่เนี่ยมันยังมีแนวโน้มว่ามันอาจจะอยู่ในกรอบของการพักตัวได้นะคะ ก็กรอบแกว่งมันจะอยู่ประมาณสัก 55-60 แล้วก็มี 62 บาท ดังนั้นถ้าเล่นเป็นกรอบตรงนี้ก็ยังพอไหวอยู่แต่ว่าถ้าจะให้เลือกก็ยังไม่เลือกเก็งกำไรนะคะ
อืมได้เลยค่ะอ่ะ ก็ชัดเจนส่วนลูก EA อย่างเช่นพวก NEX พวก BYD พวกนั้นแหละฮะก็เหมือนกันหรือเปล่าเมื่อแม่ไม่ไป
เดี๋ยวดูแป๊บนะคะ จริงๆแล้ว Next เนี่ยมันไม่ได้น่าเกลียดแบบ
ค่ะ
EA
โอเค เมื่อวานนี้แก๊งจ้าจ้าจ้าเขาแนะนำมากันหุ้นสแกน หุ้นสแกน
อ๋อ คืออย่างนี้ค่ะ ตัว Next เนี่ยภาพใหญ่ไม่ได้ต่างจาก EA นะคะ ภาพใหญ่ก็คือยังเป็นหุ้นที่ดูอ่อนแรงกว่าเซ็ตแล้วก็ถูกปรับตัวลดลงมา
ค่ะ
ในภาพที่เริ่มมีการที่จะฟื้นระยะสั้นดีกว่านะคะ คือหุ้นเนี่ย มีโอกาสของการฟื้นตัวระยะสั้น แต่ว่ากรอบระยะสั้นที่มีการฟื้นตัวเนี่ยเราควรที่จะต้องยอมรับว่าถ้ามีการฟื้นตัวขึ้นไปก็ต้องมองขายบ้างนะคะ ทีนี้ในการฟื้นตัวเนี่ยก็คือว่า ตอนนี้เขามีโอกาสฟื้นตัวกลับไปหาที่ประมาณ 11 บาท 50 แล้วก็อีกระดับหนึ่งคือใกล้ 12 บาทนะคะ แต่ว่าถ้าจะเอาไกลกว่านั้นเนี่ย มันมีไกลคือสมมุติว่าถ้าคือเขาไม่ได้หลุดกรอบประมาณ 10.8 ลงไปเนี่ยก็จะเล่นประมาณ 10.8 ถึง 12.5 หรืออาจจะได้ถึงประมาณ 13 บาทก็เล่นเป็นแค่กรอบไปค่ะ เอาเป็นว่า ถ้าเก็งกำไรยังพอได้บ้าง แต่ว่ากรอบไม่กว้างเท่าไหร่นะคะ
อืมได้เลยค่ะอ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับข้อมูลจากพี่ก๊อฟขอบคุณมากเลยค่ะพี่ก๊อฟค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คำถามอื่นๆนักลงทุนก็ติดตามกันไปในช่วงหน้านั่นเองนะ BA หรือใดๆก็ยาวเหยียดจับจังหวะลงทุนก็อย่าลืมนะ